ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม อันนี้มารีวิวอาหารพื้นถิ่นครับผม ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับ มาเพชรบูรณ์ต้องกินอะไร
มะขาม
ต้องกินมะขามหวานครับผม
หวาน
เพราะว่ามีชื่อในคำขวัญด้วยนะ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม มะขามหวานอะไรสักอย่างไม่รู้แหละให้
ลูกสาวสวย
ไม่ใช่ นี่ฮะ
อีสานขาว
แล้วจริงๆ อันนี้ถุงละ100 บาทครับ หนักมาก แต่จริงๆมีแบบเป็นแบบฝักก็มีนะ แบบสดๆนะฮะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัม 130 บาท แต่พอดีผมคิดว่าเอามาน่าจะทานกันไม่ค่อยหมด ก็บวกกับว่ากลัวว่าจะท้องเสียด้วยแหละ เพราะมันเป็นของเปรี้ยวๆอะเนาะ เลยไม่เอามาดีกว่าครับ เลยเอาแบบอย่างนี้มาเลย แบบเป็นแบบ เขาเรียกแบบอะไรนะ แบบนี้
คลุกมะขามคลุกน้ำตาล
แบบคลุกเนาะมะขามคลุกน้ำตาลนะ เนี่ยอันนี้ 100 บาท ราคาไม่แพงครับ เนี่ยอันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ที่พักแล้วครับ ที่พักชื่อว่ายาดารีสอร์ทครับผม อยู่แถวแถวน้ำตกศรีดิษฐ์ห่างจากน้ำตกศรีดิษฐ์ประมาณ 2 กิโลครับ ห้องพักก็น่ารักดีครับ ข้างบนมีดาดฟ้าด้วย 700 บาทครับ จองใน Booking ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ